อ่ะสวัสดีครับวัยรุ่น วันนี้ อ่า มีลูกค้าส่งแบตมาเคลมอ่า อันนี้ลูกค้าจากหาดใหญ่เรา ที่ตอนที่เราลงใต้ไปเปลี่ยนให้เมื่อตอน มกราอ่า ซื้อไปอ่า ตอนเราเปลี่ยนยี่สิบสี่มกราหกเจ็ดอ่า หมด ยี่สิบสี่เดือนเจ็ด หกเจ็ดอ่าตอนนั้นเรารับประกันให้หกเดือนแต่เราว่า มันไม่น่าเสีย เราคิดว่ามันไม่น่าเสีย เดี๋ยวเช็คไฟก่อน โอ้ไฟเยอะนะเนี่ยสิบสามจุดหนึ่งหนึ่งสิบสามจุดหนึ่งหนึ่ง ไฟเยอะอยู่สิบสามจุดหนึ่งหนึ่ง แต่คราวนี้เราไม่รู้ว่า มันอาจจะเสื่อมก็ได้มันอาจจะไม่เก็บไฟก็ได้ เราไม่รู้แต่เราก็ต้อง test ก่อนที่เราจะส่งลูกใหม่ไปเราขอ test ก่อนเราอยากรู้ อ่า ซี ที เอ มีสามร้อยห้าสิบ ซี ที เอ โอห์มแค่ แปดจุดห้าสาม โอห์มเองโวลต์มี สิบสามจุดศูนย์สอง อ่ะมันก็ยังแรงดีปกติอยู่ อ่ะไม่เป็นไร คราวนี้เดี๋ยวเราจะไปลองใส่ แฟตบอยแฟตบอยแฟตบอย นี่เดี๋ยวเราลองใส่แฟตบอย เอาเอาแบต Sportster ลอง test กับแฟตบอยเลย ว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวถอดแบตแฟตบอยก่อน ว้าว อ่ะถอดแบตแฟตบอยออก เอาแบต Sportster ใส่แฟตบอย เอาแบต Sportster ใส่แฟตบอย เดี๋ยวลองลุ้นกัน ว่า มันจะสตาร์ทได้กี่ทีเพราะจากที่วัดดีอยู่ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเอาเกียร์ เอาใส่กลับด้าน เกือบแล้วเกือบแล้ว อ่ะคราวนี้เราจะ test ด้วยการ ถอดสายหัวเทียนออก เพื่อดูแรงสตาร์ทเอาแบตแบต แบตเปี้ยเลย อ่าเราถอดออกจากขั้วหัวเทียน แล้วเราจะสตาร์ท เพื่อที่เราไม่ให้มันติดเราไม่ต้องการให้มันติดเราต้องการดูแรงสตาร์ทมัน อ่ะ นับนะ หนึ่งสองสาม อ่าหนึ่ง หนึ่งสองสาม สอง หนึ่งสองสาม สาม หนึ่งสองสาม สี่ หนึ่งสองสาม ห้า หนึ่งสองสามหกอ่าหนึ่งสองสาม เจ็ด เจ็ดทีแล้วนะเจ็ดทีนะหนึ่งสองสาม แปด หนึ่งสองสาม เก้า หนึ่งสองสาม สิบอ่าสิบทีแล้วนะสตาร์ทได้สิบทีแล้วนะหนึ่งสองสามสิบเอ็ดอ่าหนึ่งสองสาม สิบสอง หนึ่งสองสามสิบสาม หนึ่งสองสามสิบสี่สิบสี่ทีแล้วนะแบตอ่าตั้งแต่มกราถึงเดือนนี้กันยาก็เก้าเดือนเก้าเดือนแบตอายุเก้าเดือนแล้วอ่าสตาร์ทแบบไม่ติดได้สิบสี่ทีแล้ว อ่ะหนึ่งสองสามสิบห้า หนึ่งสองสาม สิบหกทีหนึ่งสองสามสิบเจ็ดที หนึ่งสองสามสิบแปดที หนึ่งสองสามสิบเก้าที หนึ่งสองสาม ยี่สิบที หนึ่งสองสาม ยี่สิบเอ็ดที หนึ่งสองสาม ยี่สิบสองทีหนึ่งสองสาม ยี่สิบสามทีหนึ่งสองสาม ยี่สิบสี่ทีเริ่มอ่อนแรงแล้วยี่สิบสี่ทีเริ่มอ่อนแรงแล้วหนึ่งสองสาม ยี่สิบห้าที ยี่สิบหกที อ่ะอ่อนแรงแล้วหมดแล้วอ่ะแบตลูกนี้ยังดีอยู่ผมบอกเลยยังดีอยู่อ่ะแบตลูกนี้ยังดีอยู่ถ้าสตาร์ทรถ แล้วไม่ติดเนี่ยสามารถสตาร์ทรถได้ยี่สิบหกที กว่าแรงจะหมดนี่ดูแบตเราแบตเราที่เราขายไปสตาร์ทรถได้ขนาดอายุเก้าเดือนนะแบตใช้ไปแล้วเก้าเดือนนะสตาร์ทรถเปล่าๆแบบไม่ติดได้ยี่สิบหกทียี่สิบหกทีแล้ว ตอนซื้อใหม่ๆเนี่ยน่าจะมีสามสิบทีอ่ะเพราะเราก็ไม่เคยลองนะแต่นี่เราพอดีลูกค้าเขามาเคลมแต่ ไม่เป็นไร เพื่อความสบายใจลูกค้าเราจะส่งลูกใหม่ให้ เราจะส่งลูกใหม่ให้เรารับผิดชอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกอย่างเนื่องจากว่า เขากังวลเพราะว่าเขาซื้อแบตกับเราไปไม่ถึงปีแล้วเขาอ่าอาการก็คือเขาชาร์จเขาชาร์จแล้วแล้วพอมาสตาร์ทเนี่ยมันสองสามทีหมดสองสามทีหมดแต่เราก็เลยอืมแบตเราเรามั่นใจในแบตเราเรามั่นใจในแบตเราว่ามันไม่น่าแต่เรา ก็แคร์ความรู้สึกลูกค้ามากกว่าอ่าจะได้มั่นใจว่าเดี๋ยวเราส่งลูกใหม่กลับไปลูกนี้อ่าลูกนี้กับลูกนี้ของ อันนี้ก็แบตเคลมนะแบตเคลมแต่ของ Softail ก็ยังใช้งานได้ดีอยู่อ่าขนาดลูกนี้เขาส่งมาเคลมนะยังสตาร์ทแบบไม่ติดได้ยี่สิบหกทีเราก็จะเก็บไว้เอาไว้ test รถลูกค้าอ่าเราจะเก็บเอาไว้ test รถลูกค้าเอาไว้รถลูกค้าแบตอ่อนแบตเสื่อมเราก็จะเอาลูกเราลูกเนี้ยเอาลูกเนี้ยเอาไว้ test ให้ลูกค้าดูว่าอ่าแบตมันเสื่อมนะอ่าสรุปแบตลูกนี้ผมฟันธงเลยไม่ได้เสียไม่ได้เสียเพราะถ้ามันเสีย สามสี่ทีแรกมันน่าจะหมดแล้วมันมันไม่น่าสตาร์ทได้ถึง ยี่สิบหก ที มันไม่น่าสตาร์ทได้ถึง ยี่สิบหก ที แต่เพื่อความสบายใจ เราจะจัดส่งลูกใหม่ให้ในวันพรุ่งนี้ อ่า เราจะจัดส่งลูกใหม่ให้ในวันพรุ่งนี้ แล้วลูกใหม่ เรารับประกันให้ต่ออีก แปด เดือน อ่า ลูกใหม่เรารับประกันต่อให้อีก แปด เดือนนะครับวัยรุ่นก็จบจบข่าวจบคลิปคลิปนี้ไป แล้วเจอกันใหม่ ใครสนใจแบตเตอรี่ดีๆ แรงๆ อ่า แวะมาหาเราได้นะครับ ตรงรุ่นฮาร์เลย์มีทุกรุ่น อ่า Sportster Softail Dyna อ่า Fat Boy Fat Bob Road King ติด Glide Road Glide Touring Ultra Glide มีให้ครบหมด ดีๆ แรงๆ โอเคครับวัยรุ่น